Hi สวัสดีคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Just Dream Be Channel โอเคคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะกลับมาเปิดกล่องสุ่มกันอีก เนื่องจากกล่องสุ่มคลิปที่แล้ว เป็นคลิปที่มีคนดูมากที่สุดในบรรดาคลิปที่เคยทำมาเลยนะคะคุณผู้ชม ก็เลยอยากจะตอบแทนคุณผู้ชมที่ช่วยดูคลิปนั้นมากๆก็คือการได้กลับมาเปิดกล่องสุ่มครั้งที่2กล่องสุ่มนี้จะเป็นกล่องสุ่มเสื้อผ้า แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะได้เสื้อผ้าแบบไหน เป็นเสื้อเป็นกางเกงหรืออะไรก็ไม่รู้ กล่องนี้หนักกว่ากล่องที่แล้วนี่เขาใส่จำนวนอาศัยน้ำหนักมาด้วยคือ 0.72 กิโลกรัม เกือบ 1 กิโลนะคุณผู้ชมในราคา 99 บาทเช่นเคยใน Lazada เพื่อไม่เสียเวลาเราไปชมคลิปกันก่อนดีกว่า แต่ว่าคุณผู้ชมต้องกด subscribe กันให้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วย ถ้าสนุกก็แชร์ โอเคมะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเค ไป เอาละครับ พร้อมกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ตื่นเต้นจริงๆนะฮะ ตื่นเต้นกว่ากล่องที่แล้วเยอะเลย เพราะกล่องที่แล้วมันเบามาก ก็เลยรู้สึกว่าเฟลนิดนึงตั้งแต่ตอนเริ่ม แต่ครั้งนี้มันรู้สึกว่าหนักมาก แล้วก็จะไม่เปิดให้ดูก่อนแบบคราวที่แล้ว เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ลุ้นไปด้วยกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มล้วงชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม โอมมะลึกมะลึกกุยกุยโอมโอมมะลึกกุยกุย เอ๊ะ มีกระดาษ อ๋อบิน อะไรเนี่ย ชิ้นแรกเป็นถุงเสื้อหรือกางเกงหรือ แต่น่าจะเป็นเสื้อแหละ มันรู้สึกว่ามันบางๆ ครับ สีกรม เอาสีเขาเรียกว่าสีอะไรแบบเนี้ย สีเขียวทหาร สีเขียวขี้ม้า ตัวใหญ่มาก ดูทรงแล้วรู้เลยว่าเป็นเสื้ออะไร เคยขายเสื้อมือสองมา เป็นเสื้อกระสอบมือสอง แต่ว่าเป็นสภาพแบบเหมือนเป็นเสื้อคัดเกรดอะ มันไม่เชิงว่ามือสอง มันเป็นเสื้อหลุด QC อะไรประมาณเนี้ย ดูสิ ผมขายตัวอยู่ตัวละ 50 บาทตอนนั้น แต่ว่าก็กำลังจะลดแล้วเหลือ 35 บาท 3 ตัวร้อย ก็ถือว่าได้เสื้อมาเพิ่มก็โอเคไม่เป็นไร ตัวแรกก็เฟลไปนิดนึง มาดูตัวที่สอง ใส่ก็ไม่ได้ตัวเริ่มเลย ยี่ห้อเดิม กิลแดน ก็สมกับราคา 99 บาท นะฮะคุณผู้ชม อะไรเนี่ย มันเป็นเสื้อเปล่านะ ยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อกิลแดนมันเป็นยี่ห้อเสื้อเปล่านะ เท่าที่ได้รู้มา ก็คือเป็นผ้าดีนั่นแหละ แล้วก็เอามาสกรีนแล้วแต่แบบตามเทศกาลตามงานอะไรต่างๆ แล้วแต่เขาจะทำอ่ะเนาะ โอเค ต่อไป ตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ตัวสุดท้าย ไม่ต้องลุ้นละ อุ๊ย อันนี้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่ง เนี่ย มี3ตัว ครบแล้วมะ <sighs> ก็โอเคก็ถือว่าเนื้อผ้าก็ดีนั่นแหละ เสื้อ 3 ตัวเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นเสื้อที่ผลิตมาเพื่องานกิจกรรมบางงานกิจกรรม ซึ่งก็จบไปแล้วอย่างสมมติมีงาน 3 วันอะซื้อเสื้อไปแล้วมันก็เหลือก็เลยโละขาย แต่ว่ามันก็เป็นผ้าเนื้อดีมันก็ไม่ได้รู้สึกว่า fail มากอะไรก็แค่ fail ประมาณ 90% ที่เหลือก็รู้สึกดีที่ได้เสื้อใหม่ 3 ตัวที่ไม่ใหม่ เนาะเอาล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีอะไรต่อไปก็ต้องรอติดตามชมก็จะเอาเสื้อพวกนี้แหละ มาทำอะไรต่อไป เพราะว่าเราจะไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่าแน่ๆ เราจะพาไปทำอะไรสนุกๆ ก็ต้องรอติดตามชมนะจ๊ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอ bye bye ไปก่อน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม ไม่งั้นจะไม่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าเบื่อกันหรือถ้าผิดพลาดตรงไหนก็แนะนำติชมกันมาได้ จะได้ปรับปรุงเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย เหมือนสะบัดแปรงเลยเนอะ